สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องไอเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะน้องไอก็จะมาดูว่าถ้าเราเสีย Robux ไปแล้วเราจะได้อะไรใน map เวกเว่นนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอด้วยนะป่ะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะเป็น map เวกเว่นนะคะ ใครเคยเห็นมั่งที่มันเป็นรูปดาวเราต้องเสีย Robux นะ มันแบบว่าเป็นรูปดาวที่เราต้องเสีย Robux ป่ะนั้นเดี๋ยวเราเข้าตามเลยเดี๋ยวเราจะเข้าตามน้องคนนี้นะ ป่ะเข้ากันเลย มาดูกันว่าถ้าเราเสีย Robux ไปแล้วเนี่ยเป็นรูปดาวนะคะ เราจะได้อะไรมั่ง รอดูกันเลยค่ะ นี่นะ อันนี้ค่ะเป็นตัวน้องไอ น้องไอไปแต่งใหม่นะ นี่น่ารักไหมคะ แล้วก็กดเล่นไป โอเคป่ะ นั้นเดี๋ยวเราต้องทำใจนะ เราต้องเสีย Robux นะ บอกเลยว่า Robux น่ะแพงมากเลยนะตั้งอันหมายถึงว่าถ้าจะซื้อนะ ก็สองร้อยกว่าบาทนะไปดูกันว่ากี่บาทน้องไอก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ เนี่ยค่ะจะเป็นรูปดาวสีฟ้า กดตรงนี้เลย ใกล้ๆคำว่าพรีเมียมนะคะ พรีเมียมตรงข้างล่างพอกดปุ๊บมันก็จะให้เราซื้อทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตกใจไม่มองดีกว่า ไม่อยากมองเลย ตอนนี้นะคะน้องไอก็กดเรียบร้อยแล้วนะ เสีย Robux ฟรีๆ โอเคแต่มันก็ยังได้ของนะ มาดูกันว่าตาเนี้ยจะคุ้มหรือไม่คุ้มป่ะ ดูกันเลย อย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันนะ เห็นมันมีบ้านรูปดาวเยอะเลยน้องไออยากสร้างมาก เลือกหลังที่สิบสามนะคะ ป่ะ แล้วก็กดสร้างกันเลย มาดูกันว่ารูปดาวเราจะใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ นี่เราก็เลื่อนไปเลยนะ มีบ้านหลังนึงโดนใจน้องไอมากเพิ่งมาใหม่ๆเลย มันน่าจะอยู่หลังสุดท้ายนะ มันต้องใช้ Robux ก็คือดาวนั่นเองแบบนี้นะ ที่น้องไอซื้อมาน้องไออยากได้มากเลย ใครอยากเล่นแบบว่าได้บ้านหรือได้รถก็สามารถซื้อก็ได้นะ แต่สำหรับใครไม่มีเนี่ยขอ add น้องไอมาได้นะ นี่บ้านหลังนี้โดนใจสุดเลย สวยมากเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ข้างหน้าก็จะมีพลุอยู่ข้างในบ้านก็จะมีเป็น ข้างในบ้านก็จะมีเป็นสระน้ำนะคะ สวยมากๆเลย โดนใจน้องไอซ์สุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านหลังนี้พร้อมๆกันเลย หน้าบ้านก็จะมีน้ำพุนะคะ โหบ้านคือแบบสวยไม่ไหว เข้าบ้านกันเลย มีสระน้ำประมาณนี้ ก็บ้านหลังนี้นะคะ น้องไอซ์เคยไปดูมาเขาบอกมีที่ลับนะ แต่ว่าตรงไหนเนี่ยน้องไอซ์ก็จำไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนข้างล่างเผื่ออยากดูวิว ปานั้นเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่มีสามชั้นเลยนะ มีทีวีนะคะ แล้วก็มีห้องครัว อีกอันนึงนั่นจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม โอเค ห้องน้ำนะคะ ต่อไปชั้นสามเลยค่ะ เนี่ยชั้นสามก็จะมีรูป แล้วก็ห้องนอนอีก ห้องนอนมีหลายห้องนอนมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเสร็จเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน อุ้ยมีเตียงสองชั้นด้วย โดนใจน้องไอซ์สุดๆเลยนะ เพื่อนๆเคยเห็นเตียงสองชั้นแล้วชอบนอนชั้นไหนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อย อุ๊ยน้องไอซ์เจอตู้เซฟแล้วเหมือนว่าจะอยู่ในห้องน้ำนะคะ เปิดตู้เซฟเลย ปะไปกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ ปานะเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างสุดเลยนะ ชิบ มาดูกันว่าต่อไปจะได้อะไร ต่อไป จะได้อะไรเนาะ เดี๋ยวน้องไอขอกดตายแป๊บ เห็นมีคนบอกกันหลายคนมากว่าถ้าเราซื้อแบบนี้ไปแล้วเราจะได้นี่ด้วยนะ เป็นเครื่องบิน ได้แบบว่า เครื่องบิน ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ให้เรามาที่สถานีตำรวจแล้วก็ขึ้นไปนะคะ มันจะมีบันไดให้ปีนขึ้นไปเนาะ นี่อุ้ยจริงด้วย แต่ไม่รู้จะขับได้หรือเปล่านะ เฮลิคอปเตอร์ป่ะ ไปกันเลย ขับได้ แต่อันนี้เราขับไม่ค่อยเป็นนะ มาดูกันว่าเราจะขับได้หรือขับไม่เป็นอานาทีมแตกแล้วหนึ่งนะคะ คนมันขับไม่เป็นอะเนาะ โอ้โห จะ จะลงตรงนี้อยู่แล้ว เสียวชนคนจัง โอ้ โอ้ เครื่องบินเต้นได้ เออ เออ เฮลิคอปเตอร์เต้นได้ ตอนนี้ค่ะน้องไอก็เลยกระโดดออกมาเลยนะ น่ากลัวสุดๆไปเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องไอก็จะมาขี่รถกันเลย แต่ตอนนี้ค่ะก็จะเป็นแบบว่าน้องไอจำไม่ได้แล้วว่า มันจะเป็นเครื่องแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย น้องไอจำชื่อไม่ได้นะ สามารถเพิ่มความเร็วสูงสุดได้สามสิบห้านะ ไอก็จะสามสิบห้าเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ เร็วมากๆเลยนะ ให้ชอบอันนี้นะ แต่น้องไอไม่ได้ซื้อลำโพงมานะ ซื้อแค่ดาวมา และสิ่งที่น้องไออยากขับสุดๆ คือรถสีแดงนะ เรียกว่ารถแลมโบกินี่หรอ เนี่ย สีแดงคันเนี้ย เนี่ยแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นรถแลมโบกินี่นะ นี่ประมาณนี้สภาพดีเวอร์ ซื้อมาบอกเลยว่าคุ้มมากเลยนะ คุ้มสุดๆ สามารถปรับให้รถเรามีไฟได้ มีไฟแบบนี้เลย แล้วก็สามารถทำให้ล้อมันหักได้ด้วย มีควัน แล้วก็มีเสียงแตรนะ ที่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงแตรน้องไอซ์ไม่ได้เอาแบบว่าเอ้ย เอา รถ รถนะ เหมือนว่ารถเราจะขยับไม่ได้เพราะรถเราไม่ได้มีล้อนะ โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราขอกดตายแป๊บหนึ่งจ้า กดตายก่อน ใครอยากให้น้องไอซ์ทำอะไรก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าซื้อไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ใครอยากให้น้องไอซ์มาเล่นกับใครก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ อยากให้น้องไอซ์ทำอะไรกับบ้านพรีเมียมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ที่ลับอยู่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอซ์ด้วยนะ บ๊ายบาย ใครอยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ บาย